วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางถึงอาคารรัฐสภา เพื่อเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง โดยไม่มีสสจากพรรคพลังประชารัฐมารอให้การต้อนรับ มีเพียงนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมารอต้อนรับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆ หลังสื่อมวลชนได้สอบถามถึงกรณีปัญหาราคาน้ำมันเบนซิน ภายหลังมีการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลแล้ว นอกจากนี้ยังปฏิเสธตอบคำถามกรณีฝ่ายค้าน ตั้งเป้าจะใช้เวทีอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ เพื่อปูทางล้มนายกรัฐมนตรีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งหน้า อย่างไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีมีสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้หยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด และเดินเข้าลิฟต์ไปทันที